สวัสดีค่ะ มาพบกับ coachsher อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิป EP 3 นะคะสำหรับหลังราหูย้ายวันที่ 10 กันยาเนี่ย ปีนักษัตริย์ไหนจะเป็นยังไง คลิปนี้ก็จะเป็นปีมะเมียนะคะ แล้วก็มะแมแล้วก็วอกนะคะ เรามาดูกันโดยใช้ไพ่ Minor Arcana นะคะ 78 ใบเป็นทาโร่นะคะแล้วก็จะเป็นไพ่ป๊อกในการขยาย ส่วนสรุปนะคะ เราจะใช้ไพ่รูนนะคะ ในการสรุปนะคะ ให้กับปีนักษัตริย์ในเดือนกันยายนนี้นะคะเรามาดูสิคะว่าปีมะเมียเนี่ยเดือนกันยานี้จะเป็นยังไง อ้าวสิ่งที่มะเมียทุกข์ใจกังวลใจอยู่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความห่วงหาอาทรความรู้สึกนะคะ ของคนในครอบครัวนะคะ พ่อแม่พี่น้องหรือว่าญาติผู้ใหญ่นะคะ ที่จะเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชายนะคะ แล้วก็เราเองก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของความเครียดนอนไม่หลับนะคะ นอนไม่พอพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ <coughs> โทษค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะมะเมียปีเดือนที่แล้วเนี่ยโลหน่อยในเรื่องของธุรกิจหรือการงานนะคะ เดือนนี้จะมีโชคเข้ามาแล้วล่ะ เรื่องเกี่ยวกับการเงินในด้านธุรกิจนะคะ มีเงินมีทองเข้ามามากขึ้น หรือว่าอะไรที่คิดหวังไว้นะคะ ในด้านถ้าไม่เกี่ยวกับโชคลาภก็จะเป็นครอบครัวจะมี การใช้เงินไปกับครอบครัวแล้วก็มีความสุข แต่ว่าก็จะมีเกณฑ์ได้รับเงินเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ ออกไปเที่ยวนะคะมะเมียไปเที่ยวกับครอบครัวก็เป็นการหมุนดวงนะคะ แล้วก็ไพ่รูนเนี่ยบทสรุปบอกว่าถ้ามีการทำบุญการทำกุศลอะไรที่เป็นหมู่คณะเยอะๆกฐินผ้าป่าอะไรอย่างเงี้ยให้มะเมียเข้าไปทำนะคะ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นให้กับเทวดารักษาตัวหรือว่าคนในครอบครัวหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ก็จะช่วยเสริมดวงปีมะเมียเข้าไปอีกนะคะสำหรับเดือนกันยายนเนี่ยการเงินการทองก็จะดีขึ้นนะคะมะเมียก็เป็นห่วงอย่างเดียวก็คือเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็ขับรถขับราก็ระมัดระวังนะคะ ต่อไปค่ะ ปีมะแมมาดูซิราหูย้ายแล้วจะเป็นยังไง ปีมะแมนะคะ อาจจะมี คนนะคะในเครื่องแบบนะคะ เข้ามาชอบมาหลงรักนะคะ หรือเป็นตำรวจทนายความหรือว่าเป็นข้าราชการก็ได้นะคะ มาพูดมาคุยมาจีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าถามว่าคบได้ไหมคบได้นะคะ ช่วยเหลือกันได้นะคะ แล้วก็คนปีมะแมนะคะ ได้ไพ่8เหรียญนะคะ แล้วก็จะมีเงินมีทองจากการทำงานที่เราเหนื่อยหนักมานะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงเรียนรู้และพัฒนาเรื่องของเงินเรื่องของงานนะคะ แล้วก็ความรู้อาจจะเป็นครูอาจารย์ก็อาจจะเรียนเพิ่มนะคะ ในช่วงนี้เพื่อต่อยอดขยายในเรื่องของความรู้ความสามารถในอนาคต หรือถ้าเป็นกิจการนะคะ ก็อาจจะมีการปรับปรุงหรือพัฒนากิจการ หรือว่าแก้ไขในสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อขยายกิจการนะคะ ในอนาคตนะคะ แล้วก็ไพ่ขยายกิจการเนี่ยมันจะเจริญเติบโตขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีธุรกิจนะคะ หรือเดือนนี้เนี่ยการเงินการทองจะเข้ามาจากการเจรจามากขึ้นนะคะ แต่เดือนนี้เองนะคะ ก็ระมัดระวังการสูญเสียนะคะ การสูญเสียก็คือของหายนะคะ หรือว่า โทรศัพท์ จอตกแตกหรือว่าการเสียพระแตกอะไรประมาณอย่างนี้ก็ให้ ทำใจนิดนึงเพราะว่าเหมือนกับเป็นการเสียเพื่อให้ได้ขึ้นมาเป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะอะไรที่มันจะเกิดมันก็อาจจะต้องเกิดแล้วเดือนนี้นะคะเป็นเดือนของมะแม่นะคะคนรักนะคะก็จะรักเรามากขึ้นนะคะแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยจะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็การเดินทางนะคะขับรถขับราปีมะแม่ก็ยังต้องระวังอยู่นะคะเดือนนี้เนี่ยคนรักหรือคนอุปถัมภ์หรือว่าคู่เจรจาเนี่ยก็จะช่วยเหลือกันอย่างดีนะคะเวลาเราคิดไม่ออกตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะก็ให้ปรึกษาคนรักหรือว่าเพื่อนสนิทนะคะเขาก็จะหาทางออกให้กับเราได้นะคะก็ยินดีด้วยกับปีมะแม่นะคะได้โชคได้ลาภด้วยอะไรอย่างนี้ก็ เดือนนี้ก็หายห่วงไปหน่อยสำหรับปีวอกนะคะ ปีวอกเนี่ยยังมีความทุกข์ใจกังวลใจในเรื่องของความเครียดกังวลเรื่องของหนี้สินนะคะแล้วก็ยังหาทางออกไม่ได้นะคะแล้วก็ปีวอกเนี่ยก็อาจจะต้องตอนนี้ก็ไปไหนให้ระวังเรื่องของการลื่นหกล้มเกี่ยวกับห้องน้ำหรือว่าไปเที่ยวทะเลเที่ยวอะไรนะคะให้พ้นเดือนตุลาคมไปก่อนนะคะปีวอก ส่วนปีวอกเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่จะต้องระมัดระวังมากในเรื่องของอารมณ์กับความรู้สึกนะคะเป็นเรื่องของ คิดมากไปเองน้อยใจกังวลใจแล้วก็เสียใจเหมือนกับว่าทำไมแบบ เหมือนคิดว่าทำไมคนที่ฉันรักคนในครอบครัวทำไมดูแลฉันน้อยลงหรือว่ารักฉันน้อยลงอะไรแบบนี้นะคะเขาก็จะมีความคิดหรือความรู้สึกมากกว่าปีนักษัตริย์อื่นๆนะคะแล้วก็อยากได้ความรักความห่วงหาอาทรอยากมีคนมาเติมเต็มให้กำลังใจอยากมีคนมาแบบเวลาทุกข์ใจกังวลใจอยากจะแบบปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าใครมีแฟนปีวอกก็หมั่นเอาใจหน่อยนะคะดูแลเอาใจใส่หรือว่าวิดีโอคอลคุยกันหรือว่าหาของมาให้กับคนรักปีวอกนะคะแล้วก็ปีวอกเนี่ยก็เรื่องของงานนะคะที่คิดอยู่ตอนนี้ว่าจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงดีไหมอะไรอย่างนี้ค่ะก็อดทนทำไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการทำงานแล้วก็ปีวอกเนี่ยพอหลังจากราหูย้ายแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์นะคะก็จะมีเข้ามามากขึ้นบทสรุปก็คือยังไงก็ยังดีอยู่นะคะแต่พยายามไปออกไปหาผู้คนไปเจอผู้คนข้างนอกพูดคุยนะคะก็จะเป็นการเหมือนกับลักษณะของการหมุนดวงหรือว่าช่วยให้ปีวอกเนี่ยก็หายจากโรคอาการซึมเศร้าหรือว่าเครียดวิตกกังวลนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้นะคะก็เป็นปีมะเมียมะแมแล้วก็ปีวอกนะคะแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปเดือนตุลาคมนะคะ เจอกันใหม่กับ coachsher นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ